พระผู้มีพระภาคตรัสกับ กูตะทันตพราหมณ์ เล่าถึงเรื่องของ พระเจ้ามหาวิชิตราช ที่เรียกพราหมณ์ปุโรหิตมาเฝ้า เพื่อให้สอนวิธีการบูชามหายัน พราหมณ์ ปุโรหิต ได้ทูลสนองพระดำรัสนั้นว่า แว่นแคว้นของพระองค์ ยังมีเสี้ยนหนาม ยังมีการเบียดเบียนกัน การปล้นฆ่าในหมู่บ้าน ก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในนิคมก็ยังปรากฏ การปล้นฆ่าในนครก็ยังปรากฏ การแย่งชิงตามระยะหนทาง ก็ยังปรากฏ และถ้าพระองค์จะให้เลิกเก็บสวย ในขณะที่แว่นแคว้นเป็นไปด้วยเสี้ยนหนาม เต็มไปด้วยการเบียดเบียนเช่นนี้ ก็จะได้ชื่อว่า ทำกิจไม่ควรทำ อีกประการหนึ่ง พระองค์อาจจะทรงดำริว่า เรากำจัดเสี้ยนหนามคือโจรผู้ร้ายเสียได้ ด้วยการประหารการจองจำ การริบทรัพย์ การประจาน หรือการเนรเทศดังนี้ ข้อนี้ ก็ไม่ชื่อว่า เป็นการกำจัดได้ราบคาบด้วยดี เพราะผู้ที่ยังเหลือจากการถูกประหารก็ยังมี ชนพวกนี้จะเบียดเบียนชนบทของพระองค์ในภายหลัง แต่ว่า มีอุบายที่จะกำจัดเสี้ยนหนามเหล่านั้นให้ราบคาบด้วยดี ได้ คือ หนึ่ง ชนเหล่าใดอุตสาหะ ในการทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์ ขอพระองค์ จงประทานพืชพันธุ์และอาหารแก่ชนเหล่านั้น สอง ชนเหล่าใดอุตสาหะในพาณิชยกรรม ขอพระองค์จงเพิ่มทุนให้ชนเหล่านั้น สาม ข้าราชการเหล่าใดอุตสาหะ ขอพระองค์จงประทานเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือน แก่ชนพวกนั้นในโอกาสอันสมควร ชนเหล่านั้นแหละ จักเป็นผู้ขวนขวายในการงานของตน ไม่เบียดเบียนแว่นแคว้นของพระองค์ และพระคลังก็จะเพิ่มพูนมากมาย แว่นแคว้นจะตั้งอยู่ด้วยความเกษมปราศจากเสี้ยนหนามและการเบียดเบียน พวกมนุษย์ จะร่าเริงบันเทิง นอนชูบุตร ให้เต้นฟ้อนอยู่บนอก แม้จักไม่ปิดประตูเรือนในเวลาค่ำคืนก็เป็นอยู่ได้ ภิกขุทั้งหลาย พราหมณ์และข้าบดีทั้งหลาย ผู้บำรุงเธอทั้งหลาย ด้วยจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร ชื่อว่า เป็นผู้มีอุปการะมากแก่เธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย การที่เธอทั้งหลาย แสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง แก่พราหมณ์และข้าบดีเหล่านั้น ชื่อว่า เธอทั้งหลาย ก็เป็นผู้มีอุปการะมาก แก่ชนเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลาย ต่างอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อถอนกิเลสอันเปรียบเหมือนห้วงน้ำ เพื่อจะทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบด้วยประการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก สี่จำพวกอย่างไรเล่าคือ หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานอันมีวิตกมีวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใด มีอยู่ในธรรมนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรค เป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศร เป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียนเป็นของไม่เชื่อฟัง เป็นของต้องทำลายไป เป็นของว่างเปล่าเป็นของไม่ใช่ตน บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุทธาวาส ภิกขุทั้งหลาย ความอุบัตินี้แลไม่ทั่วไปด้วยปุถุชน สอง อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ จึงบรรลุทุติยฌาน สาม อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะความจางไปแห่งปีติ จึงอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยกาย จึงบรรลุตติยฌาน สี่ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งหลายในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตถฌาน อันไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีแต่ความที่มีสติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณอันใด มีอยู่ในธรรมนั้น บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นดังโรค เป็นดังหัวฝี เป็นดังลูกศร เป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียน เป็นของไม่เชื่อฟัง เป็นของต้องทำลายไป เป็นของว่างเปล่า เป็นของไม่ใช่ตน บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุทธาวาส ภิกขุทั้งหลาย ความอุบัตินี้แลไม่ทั่วไปด้วยปุถุชน ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แลมีอยู่ในโลก หาได้ในโลก